ข้าหิวเหลือเกิน
เอา
ขี่หมาตรงไหน หลานมันสิแล้วไข่ฮะ
น้องเขากลัวแล้วเห็นไหมเขามุดลงมุดลงเขาไม่ห่วงข้างล่างเลยนั่นน่ะ เฮ้ยห่วงข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเอาหัวมุดเข้าไปก้นโดออกมาไหม
เด็กไม่กลัวแต่ผู้ใหญ่กลัว ไม่หน้าคนจะก้มมากเดี๋ยวตูดโผล่ คนใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ล่ะฮะ
พูดได้ชัดครับ
อ๋อพูดไม่ชัดครับอ๋อคนแน่นะ
โอ้พูดไม่ชัด
แน่ครับ
เอานึกยังไงถึงเกิดเป็นคน
ไม่ได้นึกครับ
ห่วย
ไม่ได้นึกครอบมึงไม่ได้นึกหรือมึงเกิดมามึงเกิดเป็นผู้จังสี่ ผมประกาศครูฝึกหรือไอ้อะไรนะครูเทียมไทยแดนส่งมาคุณเต้นเป็นเหรอ
นาม ตอน ครับ ครับ
เล่นเป็นครับ
ถามจริงๆไม่ใช่ประมาทนะ
ห่วย แมนบอ
ได้เข้าโรงเรียนไหม
ผมเอาโรงเรียนอยู่บ้านแหลงควายครับ
โอ้ยเพิ่นให้เขาบ่นอกโรงเรียนบ้านนี่แหม
อยากดูหน้าอาจารย์เสียเหลือเกินใครเป็นคนสอนมัน ถามจริงๆนับ1 ถึง 10ป่ะนี่
นับหอดนะครับ
ลองนับสิเอา1
โอ้ย
2 3 4 5 6 7 8 10เอา
เอา
1 2 3 4 5 6 7 9 10
เอาเฮ้ย แล้ว8ไปไหนเล่า
ผมมาได้ออกมานั่ครับ
อ้าว
เฮ้ยขาด8มันก็ไม่ถึง10แล้ว
บ่ฮอดแล้ว
เอาไหม
1 2 3 4 5 6 7 8
มึงไม่ต้องนับเลยกูรู้แล้วมึงไม่ต้องนับเลยมึงจะว่าไปยังไงโอ้โหได้เข้าโรงเรียนได้นะ
ได้เอาครับ
ภาษาฝรั่งพอรู้ไหม
พอรู้ครับ
เอาหนึ่งภาษาฝรั่งเขาว่าไง
วันครับ
อ้าวน้องๆจำไว้นะครับ 1 วัน
โอ้รู้จริงๆนะครับเอา 1
ครับ
1
2 3 4 5 6 8 10เอาเฮ้ย
2 3 4 5 7 9 10
จะลวงมานั่งข่อยไหมนะเจ้ากระได
อ๋อมันเคลิ้มครับเอาจูนใหม่
จูนใหม่จนใหม่จนใหม่เอาใหม่เอาหนึ่ง ฮะ
One
หนึ่ง หนึ่ง
1
2 3 4 5 6
2 3 4 6
7
7
8 9 10 11
8 9 10 1 1
ฮะ
หา
อ้าว11วันวันยังไง
หนึ่งตัวแรกก็เป็นวัน
อ่ะฮะ
หนึ่งตัวที่สองเป็นวัน
อ่ะ
รวมกันเป็นวันวัน
โอ้โห เรื่องจริงครับสองตัวเป็นวันวัน
11
วันวัน
12
วันแม่
เริ่มจะเหมือนคนไทยนะ
13
วันสงกรานต์
ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
14
วันวาเลนไทน์
ผ่านมาหยกๆเลยอ่ะ
15
วันพระ
16
วันหวยแหล่
17เอา
วันของพ่อมึง
ไอ้เรื่องสัตว์พอรู้บ้างไหม
อรู้ครับ
นกเขาว่าอะไร
เบิร์ดครับ
โอ
อ๋อนกนี่ bird
้ นกนี่ bird ภาษาฝรั่งเรียก bird
ครับ
ครับ
นก
เบิร์ด
แมว
แฮด
ฮ่าฮ่าฮ่าน้องๆไม่ต้องจำนะครับแมวนี่
ฮะ
cat
เอามันพูดไม่ชัดไง
ผมพูดไม่ตัด
เ
อ๋อพูด
ครับ
อาไหมเอานก
ไม่ชัด
เบิร์ดครับ
แมว
แฮดครับ
เสือ
ไทเกอร์
สิงโต
ไลออน
หนู
ผูก
ฮะ
แถวบ้านนี้ก็เรียกพุกเหมือนกันนะน่ะ
บ้านกูก็เรียกหนูพุกนะ หนู
และ
อ๋อภาษาอังกฤษแรด
อ๋อ
โอ้ถูก
ตั๊กแตน
ทอดแซ่บแซ่บตัว
ตั๊กแตนปาตังก้าโอ้ คงก็เหมือนภาษาไทยมากขึ้นมากขึ้นร้องเพลงเป็นไหมเอา
ร้องเป็นครับ
เพลงอะไรที่ร้องได้
อันนี้ละให้ไปแหละครับ
โอ้ย
เอาลองสักไหที่
ออกเสียงเลยครับ
โอ้ยยังไม่ได้เสียงลูก
โอ้ ต้องอาการอารมณ์ร่วม
โลกละเน น้ำนั้นหอดเราเด
ฮะ
ลมพัดลมเพ พาน้องไปอยู่บ่ได้
โอ้โห
เคยตกตา
ผิด ร้องผิดเคยสบตาไม่ใช่เคยตบตา เอาใหม่
เคยตกตา
เอาล่ะครับเสียงเขาเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
เพลงอื่นได้ไหม
ได้ครับ
เพลงอะไร
ปล่อยไปครับ
อะไร
ตลกอกหักครับ
ลองสักหน่อยสิเอา
แต่มันมัวล้อห
เฮ้ยูผิดแต่ก็คำแรกแล้ว มวนน้อสูมันมวนน้อหู เอาไหม
แต่มันมัวล้อห
เฮ้ยู
เดี๋ยว ขอค้านครับขอค้าน
ผิดหมด
คำนี้เขาร้องถูกครับ
อะไร
ร้องถูกครับ
ถูกยังไง
เอ้าถูกสิปล่อยฝ้ายร้องยังไง
จะมันมวนน้อสู
นั่นเห็นไหมปล่อยฝ้ายร้องผิดอันนี้จังแมนมวนเนาะหูนั่นถูกของเขานะครับ
เต้นเป็นแน่นะ
เต้นเป็นครับ
โชว์เลยเอา music มาดูการเต้นของเขาหน่อย โอ้โห
เอ้าน้องๆดูด้วย
สาวบางโพแล้วก็สาวบางโพ ขึ้นกกโพแล้วก็ขึ้นต้นโพ โอ้สาวบางโพอุ้ยเต้นบางโพเอาซักผ้า เอาสายหน่อย
โอ้โห
จังสี่มันต้องถือคอนจังสี่มันต้องถือคอนจังสี่มันต้องถือคอนตีตะลีตีติด ติดติดติด เฮ้ย
โอ้ยเต้นไม่ฟังเสียงเพื่อนเลยเอ้า
ขยับมานี่มานี่ เห็นครูฝึกหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
ทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เห็นครูฝึกหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
ทำได้ไหม
อยากดูอีกครั้งค่ะ
ว่าหันมาเบ้อว่าหันนะ
ว่าไงคือมามือมัน
เขา
เหนื่อย
เริ่มเหนื่อยแล้วครับมันคือประมงเหนื่อย เต้นใหม่ครับจำไม่ได้
music มา สาวบางโพแล้วก็สาวบางโพ อย่างงี้ต้องขึ้นกกโพ ขึ้นกกงิ้วแล้วไปขึ้นกกโพ กินบักมี่แล้วไปกินบักโพ ตีตะลีตีติด ติดติดติด ฮะ
เอาจำได้หรือยังเขา
พอได้นะ
พอได้
พอได้เอาดูเอา music มาเอาพร้อมกันเลยเอา สาวบางภูแล้วก็สาวบางภู คนผู้นี่มันมีกี่โพ คนผู้นี่บ่มีกี่โพ สาวบางภูแล้วขึ้นบางภูตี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 เฮ้ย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  ทำไมมึงไม่ซักผ้าสักทีอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้ผ้ามันยังไม่สกปรกเยอะ
ครูอันนี้นี่ครูมาตรงกลางนี่ ตรงกลางนี่นะ
เอาละ
ดูครูนะ ผมเต้นสมสั่งเบรกอยู่จังหวะไหนอยู่จังหวะนั้นนะ
ครับอ๋อหมายความว่าถ้าหยุดปุ๊บ ต้องค้างไว้เลย
ค้างไว้เลย
โอแบบ stop ไว้เลย
ห้ามกระดุกกระดิกใครกระดุกกระดิกหักคะแนน
เอาฟังกติกา stop ไว้เลยนะ
one two three เตี่ยลงสารพันเตี่ยลงเตี่ยลงโอ้ยตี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  ครับแฟนเพลงครับ วันนี้โอกาสดีให้มึงยังกระดุกกระดิกติ
แพ้นะกระดุกกระดิกอ่ะอ้าว
ย่า ขำอะไรกันนักกันหนาย่า สมัยก่อนเคยเป็นอย่างนี้ไหมย่า
แล้วแอนอย่างนี้นานไหม
ตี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 เฮ้ย
แข็งไหล
มันยังเขย่าอีก เอาอย่างนี้เอาสารวันระวงดีกว่าเอามา music มา เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลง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 น้อยสารวันเด้อ
โอ้โหมีร่อนด้วยเอ้า
ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นลุกขึ้นก้อนสารวันเด้อ เอาหันหน้าเข้ากัน
หันหน้าสารวัน
เตี่ยเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลง ลงสารวันเตี่ยลงตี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 
อ้าวค้างไว้ค้างไว้ ครับผม
ครับพี่น้องไม่ให้นกขุมติดซิ่งเบิ้งเลย นกขุมแม่นกขุม ลุกขึ้น
ก็มันยืนไม่ไหว
โอ้โหงานนี้ต้องเสียยาซะแล้วตบมือให้เด็กหน่อยครับผม ก็ไม่แห้งลูกหลาน
ครับผม
หยอกให้เดนเซอร์เขาซืนซืนแม่กันว่าผ้าลินเขาก็เหงาตัวไม่ได้เต้นเมงน้อย เนี่ยกันเขาผ้าหยอกก็ซืนได้ป่ะ
มวนซืนไปตลอดบ่ง่วงครับ
มึงหนาที่จะต้องคุยหายบางแห่งคุณนี่เอากัน
โอ้มั่ว
ลูกหลานบ้านเราอยากจะมาแสดงออกในทางที่ถูกนะครับ
ยังมีอีกเหรอ
มีฮะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับอยากจะมาโชว์ฟังเสียงพร้อมๆกันกับผมเลยเชิญเลยหนู
โอ้อยากมาเป็นนักร้องด้วย
เพราะเมื่อกี้ผมยังไม่สมัครนะเมื่อกี้เขารู้เขามาเลย
โอ้อย่างนี้ต้องสนับสนุนนะครับ
สนับสนุนให้ลูกหลานบ้านเราบ้านแหลงควายนี่แหละ
ครับแถวๆนี้แหละครับผม
ผู้ใดกี้ไปฮื้อนอกบาทนี่นะ
โอ้คือดังดีใช่นอกบาทเนี่ย
มันเป็นให้เป็นขาดเถอะ
บ่เป็นอีนางนั่นน่ะมานำลือ
มาขอจังไม่ได้หัน
เอาหลานเขาไหวอยู่พี่แหม่
เอา
โอ้ยเนาะสวัสดีครับ
อ๋ออยากเป็นศิลปินไหมคะ
อยากเป็นอยู่จ้า
กล้าแสดงออกไหม
กล้า
เป็นศิลปินต้องกล้าแสดงออกฟังนะต้องกล้าทำกล้าแสดงไม่ใช่กล้าแสดงออกในสิ่งที่ผิด
ครับ
ถามไม่ดีเคยหยอกเด็กหน่อยบ่
เคยอยู่จ้า
เคยไห้บ่
เคยอยู่จ้า
เคยหัวบ่
เคยอยู่จ้า
เคยเด็กหน่อยมื้อนี้
โอ้ยนางนี่เคยเบิดเอาโลดบัดเนี่ย
ที่บอกถูกฟังอันอาวเนี่ยเคยไปน้ำ
โอ้ยหนออย่าว่าเอาเถอะเอิ้นพ่อใหญ่เห็นมันรู้แล้วรู้รอดโลด
ไปน้ำตายเราไทย2-3 ปีนะครับไปรู้ความเป็นมากของเขาชีวิตของเขา
ครับ
อย่างศิลปินทุกข์ก็อยู่นี่สำบายก็อยู่นี่เป็นหมาก็อยู่นี่เป็นเทวดาก็อยู่นี่ได้ล่ะ ที่บอกต้องกล้าแสดงออก
ครับ
คันพ่อใหญ่ทดสอบความสามารถสิกล้าแสดงออกอยู่ได้เนาะ
จ้า
สมมติว่าเคยหยอกเด็กหน่อยอยู่เป็นบ่
จ้า
เอาสิให้หยอกเด็กหน่อยให้เบิ่ง
ใส่เด็กน้อยหัน
คอยนี่แล้ว
โอ้ยบุยบุยอย่าว่าเด็กน้อยเถอะแล้วเบิ่งพ่อสิเขาโล่งแล้ว
บ่แม่นสมมุติว่าข่อยเป็นเด็กน้อยสิทดสอบความสามารถเขา
อ๋อทดสอบ
เขาสิกล้าแสดงออกบ่
สมมุติ
สมมุติ
เอา
สมมุติว่าข่อยเนี่ยเป็นลูกเจ้าประมาณจัก8-9 เดือนพ่อยังจุจักนี่นะ
เบู
เจ้าสิอุ้มข่อยไปอาบน้ำเด้
อุ้มไปอาบน้ำมาสิอุ้มไว้หรือ
สมมุติเป็นเด็กน้อย
โอ้สมมุติครับ
แก้ส่งแก้เสียออกหมดเด้
โอ้ครับครับ
เด็กน้อยเนาะ ก็ไปถูใส่ว่างใส่อ่างน้ำถูตุยรวยตุยรวยเด้เมื่อหนึ่งถูหำบ่ได้
อันเด็กน้อยผู้ชายเด็กถูหำสิครับ
เอาเด็กน้อยหำเด็กน้อยเนาะ
โอ้บัดนี้เด็กน้อยผู้ยิ่งเด็กถูใส่มั่นครับ
เด็กน้อยผู้ยิ่งเขาก็ ฮะ ถูขีดตะแรกคนสองห้า
เนี่ย
ซอให้ค่อยฆ่าอยู่นี่เมีย
บัดผู้ยิ่งผู้ถูขีดตะแรก
เอามันอุปกรณ์การถูบ่คือกัน บัดนี้จะกระอุ้มข่อยแม่งายไว้ท่าแปลงดินนักนาวนักนาวเด้ หยอกเด้บัดเนี่ย
จ้า
จำขเบีย มาเกียลุงโน มาจกขี้แหล่ มาแงหูข้อใจ ก็จีหัวมองนี่เด้อ
จ้า
เอาเนี่ยไปเดี๋ยวไปปิ้นอะไรให้มันหยอกแค่ข้าวก่อนทดสอบความสามารถของมันว่ามันสิหยอกคือบ่มันสิกล้าแสดงคือบ่เอาหยอก
มันหยอกว่าท่านได้ดอกจ้า
เอาเป็นอย่างนั่ง
เด็กหน่อยไทยวันไหนก็พาใส่เสียมา
ห่วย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 มันบอกมีเหตุผลเด็กน้อยบ้านใดเขาใส่เสือเนาะ
เอาสมมติว่าแก่แล้วก็ได้ตัวรู้
สมมติว่าได้ดอกจ้า
ฮะ
ก็ต้องแก้ออกคือเก่าล่ะจ้า
นั่นแก้ออกมันจะคือเด็กน้อย
เอาแล้วแม่กูหลงส่วนมึงเตะเลยห้าละบาทเนี่ย
เอาส่วนมันแล้วก็แก้ออก
คันแก้แล้ว หยอกพ่อใหญ่เด้
จ้า
เอาพ่อหยอกมึงตาย
โอ้ยบาดเนี่ยครูเด็กน้อย อ๋อฮึบฮึบนั่นบาดเนี่ยบอกง่ายเว้ยบอก
มันกล้าส่วนกูก็กล้าเล่นกัน
ปุ้ยขี้โผเพิ่นแหม
เอาขี้โพละเพียสันหลังเขาห้า เป็นขี้โพซื้อๆกระท่วงวันนี้เนี่ย ไม่เอาหยอก
มันหยอกบ่ได้คือเก่าล่ะจ้า
ข้าหยัง
ขากางเกงตัวนี้
ว้า อู้อันนี้แฮงไม่เหตุผลครับ
ฮะ
เด็กน้อยบ้านไหนเขานุ่งส่งยาวๆสิแม่นบ่เขาบ่นุ่งส่ง
บ่สมมุติว่าข่อยแก้แล้วก็ได้ดอกยอก
โอ้ยบ่ได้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 
บ่
มันบ่คือหั่นน่ะ
คือโพด
เอาแก้ออกแก้ออก เอาพี่น้องบ้านแล้วค่อยขันอยากให้ใหญ่นะย่านแก้ส่งโป๊บมือดังๆนะครับนาน
ให้เป็นบ้าก็ได้ซุ่มเบิ้งก็ได้
บ่บ้าละอยากเห็น
ที่ว่าเราบังหำกัน เว้ยนั่นกัดซ้ำเป้าละลาเพราะต้องแก้กันได้ดอก
แกโลจามันสิบ่คือเด็กน้อยจ้า
นั่นมันบ่คือเด็กน้อยเห็นบ่
นี่แหละเนาะเขาว่าปลาหมอตายพ่อปากอะเนาะ
เอา เล่นน้ำมันแล้วก็แก้น้ำมันนั่นละ
มึงหยอกแท้นะ
จ้า
นะ มึงที่เนี่ยทำไมเด็กหน่อยซื่อ
อุ้ย นุ่งบ่นอส่งในบัดนี่ฮึบ ฮึบเอาผู้ใดบอกแก้ผู้นั้นเบิ่งเอาเด้อโอ้ย ส่งในขาบานน่ะ
กูลงทุนแก่แล้ว อยู่บ้านลูกเมียกูบ่เคยเห็นในสภาพนี้แล้ว กูลงทุนแล้วนะ
เอา
มึงจะไปซองเมียกูเหรอ
เอาปูซาไทยเอา
เอา
บริการ
ตาย
เอา
เอาหยอกหยอก
โอ้ยหยอกบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ห้าหยอง
มันค่าส่งตัวเนี้ย
ซ้ำนี่เจ้าหน้าที่ก็มาหลายอยู่ได้
เอามาหลายคนกับบ่ว่าดอกเอาแก้วเอาแก้ว
อยากอายหนังหนาเจ้าของปะ
โอ้บ่ต้องอายแก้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  คันบ่แก้ก็ใส่
เอากันใส่อยู่นี่ดิ
มันบ่เป็นตัวนี้
ตัวใดอีก
เอาเดี๋ยวสิใส่ให้
เอาเป็นนิดหน่อยไม่เป็นยากมันดีที่สูง
เออ
ก็บ่ใส่แบบมือกอง
ไหม
มือกองมันไปใส่
เอาใส่ซอยกัน
นี่ใส่เห็นต่อยก็ได้ตัวไม่หยังเนี่ย
ต้องเด็กน้อยละใส่จังสิ
แม่น
เอา เด็กหน่อยมันเป็นจังสิติ เฉพาะเด็กหน่อยมันเอาใจยาก
นั่นเอาใจ
ต้องห้าในใบสิ้นเสียดลูกเพิ่น
บ่เป็นสิ้นเสียดแล้วห้องมัมคักๆนี่แล้ว
ได้แล้วไป
เอาได้แล้วย่างจะ ย่างจะกางเกงในตัวแรกไซส์ M
คืออะไรเนาะ
คือแล้ว
เอายอกมันยอก
เอา
โอ้ยพูดได้ไหมคุณอยู่ในสภาพนี้นะ กูจะอายเมียกูจะบอกสู้เมียไปฟักหน้าเอา
ให้พ่อแต่อายอยู่หันตะโปดออดหัน
เฮ้ย เอายอก